ตอนนี้ก็ มาถึง
คนญี่ปุ่นสะบัดจูแรงมากเลย
เกียวโต station จนได้นะครับ โอ้ ทำใหม่สวยขึ้นเยอะเลย ข้างนอกก็เป็น เกียวโตทาวเวอร์ เอ๊ะเมื่อกี้เราพูดผิดหรือเปล่า เอ้ย เร็วๆ อ่าตอนนี้ก็ มาถึงด้านนอกน่าจะเรียก Uber เกียวโตทาวเวอร์ก็ยังคงความ คลาสสิกเหมือนเดิมนะฮะ อากาศดีเห็นแดดอย่างนี้อากาศเย็นมาก ตื่นตื่น โอ้โหสถานีเยอะมาก <laughs> อันนี้ก็ กำลังจะไปวัดอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ก็ เริ่มจะโบก รถเรื่อยๆแล้วฮะเพราะว่ามันสะดวกแล้วก็ราคาไม่ได้แพงมาก คุณลุงก็น่ารักเชียว อืม ก็เป็นเมืองที่สะอาดเหมือนเดิมนะฮะ โอ้ เป็นน่าจะเป็น แหล่งนักท่องเที่ยวต่างชาติ
เสียงดังมากเว้ยแม่ ไม่ได้ยินหมดเลยว่าข้างบนทำอะไรอ่ะ
อ่าในที่สุดเราก็ได้กิน ราเมงอูด้งโซบะอะไรที่เป็นน้ำน้ำมื้อแรกนะฮะ อุ๊ย นี่ ด้วยนะเอ๊ะเดินถูกป่ะเนี่ย สเกนะฮะ อืม
ยังไม่เห็นหน้ามันเต็มๆอ่ะแม่มีรูปเนี่ย
อืม อือหืออยากจะบอกว่า มันก็ต่างจริงๆนะ รสชาติที่นี่กับที่บ้านเราอะไรเงี้ย ที่จะได้ความสดนะฮะ อืมนี่ดูเส้นเหนียวมากเลยโซบะ อือหือ อืมอืม
ลิซ่าเขินอดัมด้วย
รสน้ำ
เออเฮ้ย
น้ำช้อนมันใหญ่มาก อืม
ถ้าพี่ฟองเอาแบบนี้คือถึงเงา
แล้วเราตบด้วย สาเกที่นี่นะ รสชาติหอมมาก โอ้โหสุดยอด อร่อยฮะร้านนี้ ข้างวัด ราคาก็ไม่ได้ถือว่าแรงมากนะ อร่อยไหมครับคุณไว้ ที่เพลงโน น้องเบนโต ที่จะตั้งยังไม่ไร อืม โอ้โห ป้าเจอแล้วครับ สิ่งที่ตามหา โตโตโร
ทีหลังถ้าเราเป็น Gen Z อ่ะ
ป้าเป็นเจนอะไรนะเจน วาย เหรอ เฮ้ยนั่นมันนี่แล้ว
Ah, c'est le petit truc.
น่ารัก
Perché ho visto questo qua, quello nero.
คนเยอะมากเลยครับเนี่ย ใช่ไหมต้า โอ้โห เยอะจริงครับแต่ก็ เดินได้อยู่โชคดีที่อากาศดีเนาะ โชคดีที่อากาศดี โชคดีที่อากาศดีนะครับ ไม่ยิ้มครับไม่ยิ้มโอ้โหเดี๋ยว เฮ้ยตรงนี้มาหาลูกเหรอ
จอดถ่ายแทบไม่ได้ คนเดียวเลย
たくさん人が何にも見えないね。
ไปเถอะ ไป
でところが見えないね。
แม่ไปไหนแล้วไม่รู้เนี่ยแม่ เอาอยู่ด้านหน้าดูด้านขนม
ね。多すぎるね。はい。うん、โหเยอะมาก โอ้
โรงแรม
สูงนะ โอ้ สูงมากเลย อะไรวะเนี่ย
แม่แวะซื้ออีกอะ
ไหน นั่นดิ
อ๋อ是是美国漫画家
เดินมาเข้าไปแล้ว ยังไม่ถึงเลยครับ สูงมากเลย นี่ เอา โอ้แตงกวา
เออคนเขากิน
กินไหม
ไม่กินเกลียดแตงกวา
มาแล้ว
โอ้ยเหนื่อยว่ะ
อืม อืม เดี๋ยวนี้ เยอะมากอ่ะผมโอ้โห
ก็หันหลังกลับโรงแรมไว้ข้างหลัง
อืม โอ้โหเดียว โอ้โห แล้วก็ มาถึงปากประตูนะฮะ คนก็เยอะมากเลยโอ้โหจะถ่ายรูปยังไง คนเยอะจริง
ไหนๆมาละ
แล้วนี่ อืม อืม
ตอนเข้าค่ายแล้วถ่ายรูปหมู่ที่โรงเรียนอ่ะหนูถ่ายตรงเนี้ย
อ๋อเหรอ
เออถ่ายตรงเนี้ย
แล้วโอม่ากลัว
ถ่ายตรงนี้เลยถ่ายกับเพื่อนอ่ะ
ไป เราถ่ายบ้าง จากจุดนี้นะครับเรา จะมองเห็นเมืองเกียวโต ในมุมสูง สวยเลย
Thank you for using J R East. We will soon be making a brief stop at Osaka. Station number A forty-seven. The Osaka Loop Line to Nishikujo.
สวยดี ก็ดีก็ดีนะ ฮัลโหลกำลังว่า หลานๆมาตามรอยลุงป๊อปนะครับมาตามรอยลุงป๊อปกับพี่อ้อมนะครับ
ค่ะ
เจอมาจนได้นะฮะนี่เจ้าของร้านอยู่ในรูปฮ่าฮ่า
อ๋อคนนั้นไม่ใช่เจ้าของร้าน
กีตาร์บอกว่าจานนี้ห้าร้อยบาทเมืองไทยจะเป็นไปได้เหรอเนี่ยโอ้โหหนามาก สุดๆนะฮะแล้วก็นี่ อะไรอันนี้ทูน่า
รอถ้วยใส่โชยุ
เดี๋ยวเราดูว่าเมนูต่อไปจะเป็นอะไรนะฮะ
น่าจะต้องรอถ้วยโชยุ
เอ่อคือเมื่อกี้เนี่ยลองชิมไป คำหนึ่งก็เลยว่าโอ้โหต้องถึงขั้นต้องกลับมาชิมเพื่อรีวิวใหม่นะฮะ เป็นทูน่าที่แบบสดมากนะครับหนามาก
อาริกาโต
อ๋ออาริกาโต เฮ้ย ให้อาริกาโต โอ้ยจานใหญ่โตมโหฬารมากเลยฮะ
อันนี้สองพันกว่าเยนเองอะ
โอ้โห โหดมากครับร้านนี้
เดี๋ยวคีบตัวร้ายออกก่อน
อ่ะลืมไปขอลืม
นะขอถ่ายหน่อย ขอถ่ายอันนั้นหน่อย
โอ้โหคือแบบเมื่อกี้ชิมแล้วมันมันหวานมากเลยเดี๋ยวนะเดี๋ยว
ขอถ่ายอันนี้ โอ้โห
อ่ะ จะ
เจ๊แท็กด้วยนะครับเดี๋ยวเจ๊แท็กนะ
ชิมนะฮะอันนี้ อื ม
อืม
อืมอืมอืมหอมหอม ข้าวนะฮะ
ป้าหนูถ่ายให้ไหม
ไม่เป็นไร หมดแล้ว อืม โอ้โหสดมากแล้วก็แบบ หวานจริงๆอ่ะเออเอาไปเลยต้าคืน โอ้โหมาอีกแล้ว โอ้โหอันนี้เก้าร้อยเยนครับ เก้าร้อยเยนมาได้ยังไงเนี่ย โอ้โห
ลูกป๊อปเจอที่ไหนวะ
สุดสุดมากนะฮะ ได้ยินเสียงถ้วยน้ำจิ้มเขาแล้วแล้วนี่นะครับเซตนี้
จะได้จริงไหม
นะครับ กับ เบียร์หนึ่งแก้วอาริกาโต นะฮะ
นี่ครบนี้
เชื่อไหมครับว่าราคา หนึ่งพันเยน คิดพอ สองร้อยบาทสองร้อยห้าสิบบาท โอ้โห คือร้านนี้นะฮะถูกยันตั้งแต่ตู้กด น้ำหน้าร้านมึงยังถูกโอ้โห สุดยอดมากไม่เคยเจอร้านอะไรที่แบบ ถูกและน่าตกใจแล้วก็อร่อยขนาดนี้ นี่เลยครับ มาหาชื่อกันเอง สุดจริง ฮะ
เดี๋ยวมารอบหน้าคนเยอะ
เออใช่ใช่ <laughs> มาได้ อร่อยมากเฮ้ยกลิ่นมันคุ้นคุ้นคุ้นว่ะ นะครับทะลุ ย่านนี้ไปเลยฮะนี่
ไม่แต่ว่าถ้าเรื่องคนลงพี่เชื่อพี่เต้เพราะว่าพี่เต้มันอยู่ด้านนอกไง
ใครก็คิดว่ามันเป็นถนนคนเดินจริงไม่ใช่นะฮะก็ยังเป็นถนนปกติ มีรถเข้าออกได้อยู่บดเยอะมาก